ตอนที่ 5 วิ่งเล่นปลายนากับหมู่บักจัน ยามสายของวันหยุดหลังวันพระ เด็กชายทองคำและบักจันนัดกันที่ปลายนาใต้ต้นมะขามใหญ่ กลางทุ่งเขียวที่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตา แดดอ่อนลมเย็น และกลิ่นดินชื้นจากฝนเมื่อคืนทำให้เช้านี้ชุ่มฉ่ำอย่างบอกไม่ถูก ทองคำแบกกระเป๋าผ้าเก่าๆใส่ของเล่นพื้นบ้าน ที่เขากับแม่ช่วยกันทำไว้ ส่วนบักจันมาพร้อมตะกร้ากะลามะพร้าวแห้งหลายใบ บักจัน วันนี้เฮามาเล่นขายของกันเถอะ ข่อยมีใบตอง มีดินเหนียว แล้วเจ้าก็มีกะลา เด็กชายทั้งสองจัดพื้นที่ใต้ต้นมะขามเป็นร้านค้า ใช้ใบตองปูเป็นแผงขายของ วางกะลาครึ่งลูก เรียงเป็นถ้วย ช้อนใช้ก้านกล้วย ฝาปิดทำจากใบมะม่วง ส่วนขนมที่วางขายก็ปั้นจากดินผสมใบไม้แห้ง เป็นขนมต้ม ขนมเทียน และหม้อแกงแบบในตลาด อ้ายข่อยขอซื้อข้าวจี่ไข่ไม้หนึ่ง บักจันแกล้งทำเสียงเหมือนลูกค้า ได้เลยจ้า ขอบาทหนึ่งเด้อ ทองคำหัวเราะแล้วส่งข้าวจี่ที่เป็นแท่งดินเหนียวห่อใบตองให้ จากนั้นพวกเขาก็เปลี่ยนบทบาทไปเรื่อยๆ บางครั้งเป็นพ่อค้าแม่ค้า บางครั้งเป็นพ่อแม่ลูก จนกระทั่งสายมากแล้วจึงเปลี่ยนไปเล่นอย่างอื่น มื้อนี้เฮามาเฮ็ดม้าแข่งจากก้านกล้วยบ่ บักจันเสนอ ทองคำรีบตัดก้านกล้วยจากต้นกล้วยหลังเถียงนา แล้วเหลาให้เรียบ จากนั้นใช้มีดไม้ไผ่กรีดตรงปลายเป็นรูปหัวม้า และใช้เศษเชือกผูกเป็นหางม้า เมื่อม้าแต่ละตัวเสร็จ ทั้งสองคนก็วิ่งแข่งกันรอบคันนาอย่างสนุกสนาน เสียงหัวเราะดังแข่งกับเสียงนกกระจิบบนยอดไผ่ เหนื่อยจากการวิ่งเล่น เด็กๆก็มานั่งพักใต้ต้นข่อย และเริ่มทำตุ๊กตาใบกล้วย โดยใช้ทางมะพร้าวทำแขนขา ใบกล้วยห่อเป็นตัว และใช้เปลือกข้าวโพดแห้งพันหัวทำเป็นผม ตัวนี้ชื่อแม่แพง ส่วนตัวนี้ชื่อบักเพ่ง ทองคำตั้งชื่อพร้อมทำเสียงตุ๊กตาแบบขำๆ ข่อยว่าบักเพ่งหัวล้าน ฮ่าฮ่าฮ่า บักจันล้อแล้วก็หัวเราะกลิ้ง หลังพักเหนื่อยทั้งสองก็เอนตัวลงนอนบนเสื่อที่ปูใต้ร่มไม้ ทองคำหันไปถามบักจันเบาๆ ใหญ่มาตัวอยากเป็นหยัง บักจันนิ่งไปนิดก่อนตอบว่า ข่อยอยากเป็นครูอยากสอนเด็กน้อยเล่นขายของคือเฮานี่ละ ฮู้บ่เด็กน้อยในเมืองเขาบ่เคยแม้แต่ปั้นตุ๊กตาจากดินเลย ทองคำพยักหน้า ข้อยก็อยากเป็นคนดูแลป่า เฮ็ดให้สัตว์ป่าอยู่ได้แบบบ่มีคนมารังแก บักจันยิ้ม ถ้าโตเป็นคนดูแลป่า ข้อยเป็นครู เด็กที่เฮาสอนก็สิได้โตในโลกที่ดีๆเนาะ ทันใดนั้น อ้ายโหน่ง เพื่อนอีกคนจากท้ายหมู่บ้านก็วิ่งมาพร้อมกระเป๋าผ้าเก่าๆใบหนึ่ง บักจัน ทองคำ ข้อยเอารถไม้เก่ามาเล่นนำ เขายื่นรถไม้คันเก่าให้ บักจันตาโตด้วยความดีใจ โตยังเก็บไว้อีกติ นี่มันรถไม้ที่พ่อข้อยเคยเฮ็ดเมื่อปีก่อน แม่น ข้อยซ่อมล้อใหม่ แล้วก็เอามาเฮ็ดให้พวกเจ้าขี่แข่งกันนำ อ้ายโหน่งพูดด้วยรอยยิ้ม รถไม้เก่ากลับมามีชีวิตอีกครั้ง เด็กทั้งสามผลัดกันขี่ไปตามคันนา เสียงหัวเราะของพวกเขาดังก้องทุ่ง เสมือนหนึ่งของเล่นทุกชิ้นไม่ได้ทำจากไม้หรือดิน แต่ทำจากมิตรภาพ ความทรงจำ และความฝันที่ยังไม่จางหาย ไม่นานนักเด็กหญิงสองคนก็วิ่งมาสมทบจากทางท้ายทุ่ง คนหนึ่งชื่อดาวเรือง ผิวคล้ำแดด ผูกผ้าซิ่นลายดอก ตัวเล็กแต่อารมณ์ดี อีกคนชื่อคำแก้ว ผิวขาวกว่าหน่อย ผูกเปียสองข้าง ถือกระติกน้ำพร้อมแก้วใบเล็กมาด้วย เฮามาแจกน้ำสมุนไพร ดื่มแล้วสิแข่งรถใหม่ได้แรงขึ้นกว่าเก่า คำแก้วพูดเสียงใส บักจันรีบตะโกน เอาโลดข้อยหิวน้ำหลาย ดาวเรืองหัวเราะ แล้วรินน้ำใบเตยใส่แก้วจิ๋วจากกระบอกไม้ไผ่ส่งให้เด็กชายทั้งสาม จากนั้นพวกเธอก็นั่งลงบนเสื่อร่วมวง และเริ่มสานตะกร้าเล็กๆจากใบตาลที่เก็บได้จากข้างทาง ทองคำมองดูแล้วกล่าวอย่างทึ่ง เจ้าสานเก่งแท้ ข้อยยังเฮ็ดได้แค่พับนกจากใบตองอยู่เลย บ่เป็นหยัง เดี๋ยวข้อยสอนให้ แต่ขอแลกกับตุ๊กตาใบกล้วยของเจ้าตัวหนึ่งเนาะ ดาวเรืองพูดอย่างเจ้าเล่ห์ เสียงหัวเราะของเด็กทั้งห้าคนดังก้องปลายนา พวกเขาสานตะกร้า ปั้นตุ๊กตา ขี่รถไม้ สร้างเมืองจำลองใต้ต้นไม้ใหญ่ที่ไม่มีรั้ว ไม่มีเงิน แต่มีความสุขอย่างล้นเหลือ ยามบ่ายคล้อย แดดอ่อนลงลูบใบหน้าเด็กๆอย่างอ่อนโยน พวกเขานั่งล้อมกันอีกครั้ง แล้วนับผลงานที่สร้างขึ้นในวันเดียว ตุ๊กตาดิน10ตัว รถไม้2คัน ตะกร้าใบเล็ก3ใบ และความฝัน5แบบที่แตกต่างกัน แต่ทุกความฝันล้วนเกิดจากดินกลิ่นหญ้า และเสียงหัวเราะของวันวาน